หลังจาก ศาลได้มีคำสั่งพิพากษา ชั้นต้นนะครับเมื่อวันที่ 22 กันยานะครับ ผมก็ได้มาตรวจสำนวนที่สภ.สามร้อยยอดนะครับพร้อมกับ ท่านรองวิธิวัฒน์นะครับรองผู้การนะครับ ก็ ขออนุญาตนำเรียนอย่างนี้นะครับ ตามที่ปรากฏข้อมูลข่าวสารในสื่อโซเชียลว่าศาลจังหวัดหัวหินพิพากษายกฟ้องนายโสภณ วงศ์สวัสดิ์ ผู้ต้องหาที่ถูกเจ้าที่ตำรวจสภ.สามร้อยยอด จับกุมตัวพร้อมยาเสพติดให้โทษยาบ้า1 เม็ดขณะขับรถบรรทุกผ่านด่านตรวจถาวรที่หน้าสถานีตำรวจภูธรสามร้อยยอดเมื่อวันที่ 13 พฤศจิกายน 2562 เวลาประมาณ 4.00 น.นั้น ตำรวจภูธรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ขอเรียนว่ากรณีดังกล่าวนั้นนับตั้งแต่วันที่เกิดเหตุภายหลังจากที่นายโสภณนำภาพวงจรปิดไปเผยแพร่และร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชนและส่วนราชการต่างๆนั้น ตำรวจภูธรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้ให้ความเป็นธรรมโดยตลอดโดยแต่งตั้งคณะกรรมการสืบสวนสอบสวนทำการสอบสวนคดีดังกล่าวอย่างรอบคอบและรัดกุม และส่งสำนวนให้พนักงานอัยการพิจารณาซึ่งพนักงานอัยการพิจารณาสั่งฟ้องนายโสภณตามพยานหลักฐานในสำนวนการสอบสวน นอกจากนั้นนายโสภณยังได้ร้องเรียนต่อผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ให้ตรวจสอบกรณีดังกล่าวด้วยซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้ออกคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงและคณะกรรมการทำการตรวจสอบเรื่องดังกล่าวเสร็จสิ้นแล้วและมีความเห็นให้ยุติเรื่อง และนายโสภณยังได้แจ้งความร้องทุกข์ดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ตำรวจผู้ทำการจับกุมจำนวน7คนในความผิดฐานเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ ผู้หนึ่งผู้ใด หรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริต แจ้งข้อความอันเป็นเท็จเกี่ยวกับความผิดทางอาญาแก่พนักงานสอบสวนหรือเจ้าพนักงานที่มีอำนาจสืบสวนสอบสวนคดีอาญา ซึ่งอาจทำให้บุคคลอื่นเสียหาย ทำพยานหลักฐานอันเป็นเท็จเพื่อให้พนักงานสอบสวนหรือเจ้าพนักงานผู้มีอำนาจสืบสวนคดีอาญาเชื่อว่าได้มีความผิดอาญาเกิดขึ้น มียาเสพติดให้โทษประเภทที่1ยาบ้าไว้ในความครอบครองโดยผิดกฎหมาย โดยร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนเมื่อวันที่ 9 ธันวาคม 2562 หลังจากเกิดเหตุ 26 วัน และพนักงานสอบสวน ได้ส่งคำกล่าวหาพร้อมเอกสารที่เกี่ยวข้อง ไปให้คณะกรรมการปปช.จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เพื่อดำเนินการต่อไปแล้วตั้งแต่วันที่ 9 มกราคม 2563 ส่วนกรณีคำพิพากษาของศาลจังหวัดหัวหิน ที่เกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวนั้นเมื่อวันที่ 22 กันยายน 2562 ศาลจังหวัดหัวหินได้อ่านคำพิพากษาตามคดีเลขแดงที่ย 450/2563 ตามคำพิพากษาศาลได้พิเคราะห์พยานหลักฐานแล้วเห็นว่าเนื่องจากมีเหตุอันควรสงสัยว่ายาเสพติดของกลางจะเป็นของจำเลยหรือไม่ จึงได้ยกประโยชน์แห่งความสงสัยให้กับจำเลย ซึ่งในกระบวนการยุติธรรมทางคดีอาญาพนักงานอัยการโจทก์ยังมีอำนาจที่จะอุทธรณ์คำพิพากษาของศาลชั้นต้นได้อีก คำพิพากษาศาลชั้นต้นดังกล่าวนั้นจึงถือได้ว่ายังไม่ถึงที่สุด ซึ่งกรณีดังกล่าวจากการตรวจสอบพบว่าเจ้าที่ตำรวจได้ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่โดยชอบด้วยกฎหมายไม่มีการทุจริตแต่อย่างใดจึงขอให้สื่อและสังคมให้ความเป็นธรรมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจผู้ปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายด้วยครับ
ค่ะแล้วในกรณีที่นายโสภณ ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่าหลังจากนี้ถ้าอัยการไม่มีการ อุทธรณ์หรืออุทธรณ์ไปแล้วสิ้นสุดการอุทธรณ์แล้วเนี่ย จะมีการฟ้องร้องทางตำรวจกลับนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจมี การเตรียมความพร้อมยังไงบ้างคะ
ก็เป็นสิทธิ์ของ ผู้ต้องหานะครับที่จะดำเนินการได้ในส่วนนั้นนะครับ
ในส่วนของตำรวจจะมีการประสานกับทางอัยการที่จะ ยื่นอุทธรณ์ต่อไปไหม เพราะถือว่าคดีนี้ยังไม่สิ้นสุดยังต้องสู้อีกสองศาล
ก็จะมีการเรียกประชุมในส่วนของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับเพราะวันนี้ก็เพิ่งได้รับคำพิพากษาของศาลมาครับ
ทีนี้อย่างใน หลังจากเนี้ย ทางด้านตำรวจเองเนี่ยจะมีการดำเนินการกับ ทั้ง7นายอย่างไรบ้างหรือเปล่า
ก็ในส่วนของตำรวจทั้ง7นายก็ได้ มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงแล้วก็ส่งไปเรื่องให้ทางปปช.ของจังหวัดประจวบตรวจสอบแล้วก็รอผลการสอบสวนที่ปปช.ดังกล่าวข้างต้นนะครับ
ในส่วนของสำนวนของศาลที่ระบุเนี่ยคือท่าน เอาอ่านเฉพาะนั้นให้อีกรอบ
อ๋อ
เฉพาะที่ศาลเขาออกมา
ครับส่วนกรณีคำพิพากษาของศาลจังหวัดหัวหินที่เกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวนั้นเมื่อวันที่ 22 กันยายน พ.ศ. 2562 ศาลจังหวัดหัวหิน ได้อ่านคำพิพากษาตามคดีหมายเลขแดงที่ยยักษ์ 450/2563 ตามคำพิพากษาศาลได้พิเคราะห์พยานหลักฐานแล้วเห็นว่าเนื่องจากมีเหตุอันควรสงสัยว่ายาเสพติดของกลางจะเป็นของจำเลยหรือไม่ จึงได้ยกประโยชน์แห่งความสงสัยให้กับจำเลยซึ่งในกระบวนการยุติธรรมทางคดีอาญาพนักงานอัยการโจทก์ยังมีอำนาจที่จะอุทธรณ์คำพิพากษาของศาลชั้นต้นได้อีกคำพิพากษาของศาลชั้นต้นดังกล่าวนั้นจึงถือได้ว่ายังไม่ถึงที่สุดครับ จากการส่งหลอดพลาสติกนี่คำพิพากษาของศาลนะครับจากการส่งหลอดพลาสติกที่บรรจุเมทแอมเฟตามีนไปตรวจพิสูจน์ร่องรอย DNA ที่เพื่อเปรียบเทียบนะครับผลการตรวจไม่สามารถตรวจ เปรียบเทียบได้นะครับแล้วก็ นอกจากนี้นะครับไม่พบข้อมูลเจ้าที่ตำรวจที่เกี่ยวข้องการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบนะครับ
และการเก็บรักษาของกลางด้วยนะครับบางทีเราก็มีข้อจำกัดในเรื่องของการเก็บของกลางที่จะนำไปส่งพิสูจน์ด้วยดังนั้นมันขึ้นอยู่กับ องค์ประกอบหลายอย่างครับในการตรวจครับ
และ DNA ที่พบนี่เป็นของใคร
การตรวจ DNA ไม่พบมันเป็นลักษณะของการปนเปื้อนของบุคคลหลายคน เมื่อปนเปื้อนของบุคคลหลายคนผู้ตรวจเนี่ยก็จะไม่ยืนยันว่าเป็นของใครครับ
อืม